ลองใจเพื่อน นฤมลคบหากับชัยมาสามปี เป็นสามปีที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข นฤมลเป็นคนสวยการศึกษาดีชาติตระกูลดี ส่วนชัยเป็นชายหนุ่มธรรมดาฐานะไม่ได้ดีเด่อะไร ทั้งคู่เรียนมหาวิทยาลัยด้วยกัน หลายครั้งที่เงินขาดมือก็มักจะมีนฤมลช่วยเหลือเสมอ บางครั้งถึงขั้นจ่ายค่าเทอมให้ด้วยซ้ำ หลังเรียนจบทั้งคู่ก็แต่งงานกันใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สุขสันต์วันครบรอบแต่งงานห้าปีของเราจะมน จำได้ด้วยเหรอจ๊ะ จำได้สิ ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับมนแล้วผมจะจำไม่ได้ ขอบคุณนะคะชัย ที่ตลอดระยะเวลาแปดปีที่เราคบหากันแล้วก็แต่งงานกัน คุณเสมอต้นเสมอปลาย ไม่เคยนอกลู่นอกทางให้มนรู้สึกไม่สบายใจเลย ผมต่างหากล่ะที่ต้องขอบคุณคุณที่ผู้หญิงสูงศักดิ์อย่างคน ที่ผู้หญิงสูงศักดิ์อย่างคุณลดตัวลงมาคบกับผู้ชายธรรมดาอย่างผม ท่ามกลางความไม่เห็นด้วยของพ่อแม่คุณแล้วก็ญาติญาติ ท่ามกลางคนมากมายบนโลกใบนี้มีแค่มนคนเดียวที่ไม่ดูถูกผม ไม่เอาค่ะ ไม่พูดเรื่องความหลังนะคะ ตอนนี้เราสองคนก็มีความสุขดี พวกที่เคยนินทาเราก็เลิกนินทากันไปตั้งนานแล้ว เพราะว่าคุณเป็นผู้ชายที่ดีที่สุด ไม่เคยนอกใจมน ไม่เคยนอกลู่นอกทาง แต่สามีของพวกที่นินทามนนะสิ มีเล็กมีน้อยจนต้องหย่ากันตั้งหลายคู่แล้ว เพราะฉะนั้นมนคิดว่ามนเลือกถูกที่สุดแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณมากมน ผมรักมนมากนะ มนก็รักคุณมากค่ะชัย แล้วนี่คุณจะบินเมื่อไหร่คะ มะรืนจ้ะ บินสิงคโปร์ เดินทางปลอดภัยนะคะที่รัก ชัยทำงานเป็นสจ๊วตที่สายการบินนางฟ้าแอร์ไลน์เขาหน้าตาดีสาวๆเข้าหาเยอะ แต่เธอไม่คิดระแวงเลย เพราะรู้ดีว่าสามีตัวเองไม่ใช่คนเจ้าชู้ จนกระทั่งเธอมางานเลี้ยงรุ่น เพื่อนๆนัดเจอกันและได้คุยกันกับเพื่อนเก่าๆ สามีเธอไม่มาด้วยหรอ เขามีบินนะจ๊ะ สามีเธอทำงานเป็นสจ๊วต แล้วสายการบินนางฟ้าแอร์ไลน์เนี่ยนะ ได้ชื่อว่ามีแต่แอร์สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย นี่เธอไม่คิดระแวงสงสัยอะไรสามีตัวเองมากเลยเหรอมน ไม่หรอก ชัยเป็นคนดี ก็ตั้งแต่เราคบกันมา เขายังไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงมาให้ฉันปวดหัวใจเลยนี่นา สมัยนี้ดีแตก ก็มีถมไปนะจ๊ะมน ก็ดูอย่างสามีฉันสิ ธรรมะธรรมโมจะตาย มันบอกฉันว่าจะไปขอถือศีลที่วัด ที่ไหนได้ไปถือศีลบ้านเมียน้อย พูดแล้วฉันยังเจ็บใจไม่หายเลย เธออย่าไว้ใจผู้ชายให้มากนะมน ลองตามสืบดูสักก็ดี
ฉันไม่ได้ยุนะ เมื่อก่อนนี่ผัวฉันมันเรียบร้อยมากกว่าผัวเธออีก คนละคนกันน่าแจ๋ว ของแบบนี้มันก็ต้องสืบละมน เธออย่าชะล่าใจไป ไม่แน่นะเขาอาจจะมีซุกมีซ่อนแล้วเล่นละครตบตาเธอก็ได้ โอ้ยยายแจ๋ว เธอก็เลิกยุยงสักทีเถอะ ดูสิยายมนมันหน้าซีดหมดแล้ว ไม่สนใจก็ไม่สนใจสิ ก็จะหาว่าฉันไม่เตือน ฉันเป็นคนอาบน้ำร้อนมาก่อนนี่จ๊ะ สืบยังไงล่ะแจ๋ว เอ้า ก็หาสาวๆสวยๆไปลองใจเขาสิ ดูสิว่าเขาจะเคลิบเคลิ้มหลงไหลไปกับผู้หญิงสาวๆสวยๆหรือเปล่า จะไม่ดูไร้สาระไปหน่อยหรอ หรือเธอไม่อยากจะรู้ล่ะ ว่าถ้าเขาไม่หลงคารมสาวๆพวกนั้นก็ค่อยมอบให้เขาไปทั้งตัวทั้งหัวใจ หรือจะสมบัติร้อยล้านพันล้านของพ่อแม่เธอที่ทิ้งไว้ให้ก็ได้นี่นะ นฤมลฟังแล้วก็คิดตาม เธอเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าสามีของเธอจะคิดนอกใจเธอบ้างหรือเปล่า หญิงสาวลงทุนแอบบินไปไฟล์ที่สามีทำงานโดยสวมหมวกปิดบังหน้าตา เธอเห็นเขาทำงานขยันขันแข็งไม่มีทีท่าว่าจะมองสาวอื่น นฤมลรู้สึกโล่งใจจนวันหนึ่งเธอได้เจอกับลูกตาล ลูกตาลเป็นเพื่อนสมัยมัธยม เธอเจอลูกตาลหลังบินกลับมา เจอกันที่สนามบิน มน ใช่หรือเปล่า ลูกตาล ดีใจจังที่เราได้เจอกันอีก เราไม่ได้เจอกันมาเกือบสิบปีแล้วนะลูกตาล ใช่ ฉันเองแหละ ฉันเองก็ดีใจที่ได้เจอเธอ แต่งตัวแบบนี้เป็นแอร์สายการบินนี้หรอ ใช่แล้วล่ะ ฉันเป็นแอร์สายการบินนางฟ้าแอร์ไลน์น่ะ นี่ครั้งแรกที่ฉันได้บินต่างประเทศเลยนะ เมื่อก่อนฉันก็บินระหว่างประเทศเลยอยู่หลายปี โห บังเอิญจัง สามีฉันก็ทำงานที่นางฟ้าแอร์ไลน์ เขาเป็นสจ๊วต อุ๊ย จริงเหรอ โห วันหนึ่งฉันคงได้บินกับสามีเธอแหละ ไหนๆก็ได้เจอกันแล้ว ไปดื่มกาแฟกันไหม เอาสิ ฉันก็ว่าง วันนี้ไม่มีบินอีก วันพักผ่อนของฉัน แล้วนฤมลก็ชวนเพื่อนไปนั่งดื่มกาแฟด้วยกัน เธอมองไปที่หน้าลูกตาล แล้วความคิดก็นึกไปถึงวันที่แจ๋วพูดใส่หูเธอว่า เธอควรจะหาผู้หญิงสาวๆสวยๆมาลองใจสามี ดูสิว่าเขาจะหลงไหลนอกใจเธอหรือเปล่า ลูกตาล ว่าไงจ๊ะ ฉันขอให้เธอช่วยอะไรหน่อยได้ไหมอะ อะไรเหรอ ทำไมทำหน้าซีเรียสแบบนั้นล่ะ อย่าบอกนะ ว่าลูกมหาเศรษฐีอย่างเธอจะมายืมเงินฉันน่ะ ฉันไม่มีให้หรอกนะ ภาระฉันก็มีตั้งมากมาย เงินเดือนแอร์มันจะสักเท่าไหร่ ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก คือฉันอยากจะลองใจแฟนฉันน่ะ อะไรนะ แฟนฉันน่ะเขาทั้งหล่อผู้หญิงเข้าหามากมาย แต่ฉันก็เห็นอยู่นะว่าเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้อะไรแต่มันก็ยังเป็นปมติดในใจฉันยังไม่เชื่อใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันก็อยากจะให้เธอน่ะช่วยไปลองใจหน่อยได้ไหมว่าเขาจะเผลอไผลไปกับความสวยงามของเธอหรือเปล่า จะดีเหรอฉันว่ามันไร้สาระน่ะถ้าเกิดเขาติดใจฉันขึ้นมาเธอจะทำยังไงจะหย่าอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้สิก็แค่อยากลองฉันอยากรู้ว่าเขารักและก็จริงใจกับฉันคนเดียวหรือเปล่าและฉันก็หวังว่าเขาจะไม่หลงเสน่ห์เธอ ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะเธออยู่กับเขาแบบนี้มันก็มีความสุขดีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ก็ฉันอยากรู้นะสิอีกอย่างพวกยายแจ๋วยายปลายายก้อย พวกเราพนันกันด้วยอ่ะว่าชัยจะหลงคารมผู้หญิงคนอื่นหรือเปล่า โถเอ้ยฉันว่ามันไร้สาระมากเลยมนสงสัยว่าเธอจะว่างเกินไปรู้แล้วจะได้อะไรขึ้นมา ก็ถ้าเขาไม่นอกใจฉันฉันจะได้ให้เขาไปทั้งตัวทั้งใจเลยยังไงล่ะ นะช่วยฉันหน่อยฉันไม่ให้เธอเหนื่อยเปล่าๆหรอกฉันให้เธอแสนหนึ่ง แสนหนึ่งเลยเหรอโห ค่าลองใจผัวของเธอเนี่ยสูงจังเลยนะโอเคฉันตกลงรับงานนี้ก็แล้วกัน ด้วยเงินที่มากพอทำให้ลูกตาลตกลงที่จะใช้แผนลองใจชัยสามีของเพื่อน อีกสองสัปดาห์ต่อมาชัยกับลูกตาลจึงมีโอกาสได้บินไฟล์เดียวกันไปสิงคโปร์ คุณชัยใช่หรือเปล่าคะ ใช่ครับฉันชื่อลูกตาลค่ะเป็นแอร์น้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ อ๋อยินดีที่ได้รู้จักครับมีปัญหาอะไรก็สอบถามผมมาได้เลยนะ ไปกินข้าวเที่ยงกันไหมคะ เนี่ยยังไม่ได้กินอะไรเลยหิวมากเลยค่ะ ได้สิครับเดี๋ยวผมพาไปตรงนี้มีร้านอาหารอร่อยอร่อยเยอะเลย ชัยออกไปกับลูกตาลลูกตาลจึงส่งข้อความบอกกับนฤมล เข้ามากับฉันแล้วนะ เราสองคนกำลังจะออกไปกินข้าวกัน หลังจากได้รับข้อความจากลูกตาลนฤมลจึงรีบโทรหาสามี ฮัลโหลที่รัก ทำอะไรอยู่ล่ะคะ ผมกำลังจะออกไปกินข้าวนะจ๊ะที่รัก ออกไปกับใครคนเดียวเหรอคะไม่ไม่ไม่ครั้งนี้ผมไม่ได้ออกไปคนเดียวนะผมออกไปกับแอร์น้องใหม่อ่ะเข้ามาใหม่ไม่มีเพื่อนไปผมก็เลยจะออกไปเป็นเพื่อน สวยไหมล่ะคะ โถ่เอ้ยแอร์ที่ไหนก็สวยทั้งนั้นแหละเขาก็สวยเป็นปกติของเขาอยู่แล้ว ขอบคุณนะคะที่รายงานมนทุกอย่าง ตามสบายนะคะมนไม่กวนแล้ว นฤมลวางสายไปด้วยความรู้สึกสบายใจลูกตาลเองก็ชื่นชมที่ชัยเป็นคนซื่อสัตย์ไม่ยอมโกหกภรรยาอันที่จริงจะบอกว่าไปกินข้าวคนเดียวก็ได้เพราะนฤมลไม่มีทางรู้เด็ดขาด ทั้งคู่ไปกินข้าวไปซื้อของด้วยกันทุกครั้งเขาจะรายงานภรรยาตลอดทำให้นฤมลสบายใจ ว่าไงจ๊ะลูกตาลวันนี้มีอะไรจะรายงานฉันอีก ไม่มีอะไรรายงานแล้วละจ้ะฉันแค่จะบอกว่าสามีของเธอเป็นคนดีมากดูสิฉันทั้งยั่วยวนทั้งทอดสะพานเขาไม่ยอมข้ามมาเลยผ่านมาสองเดือนแล้วเนี่ยฉันว่าฉันก็สวยใช้ได้นะแต่สามีของเธอไม่ชายตาแลฉันสักนิดเลยอ่ะ หรอขอบใจมากๆเลยนะลูกตาลเธอช่วยปลดล็อกความรู้สึกในใจของฉันไปได้เยอะเลยอ่ะ เอาล่ะ เธอพอแล้วก็ได้ไม่ต้องลองใจอะไรเขาอีกหรอกเงินที่เหลือน่ะไม่ต้องคืนเอาไปเลยฉันยกให้ ไม่เป็นไรฉันรับเงินมาเธอตั้งเป็นแสนฉันจะลองใจสามีของเธอต่อก็แล้วกันนะจะรายงานให้ทราบตลอดระยะเวลาจนกว่าจะครบเงินหนึ่งแสนของเธอเลยล่ะ ขอบใจมากนะลูกตาล เพราะสบายใจขึ้นมากนะฤมลจึงลืมเรื่องนี้ไปเลยว่าเธอสั่งให้เพื่อนรักลองใจสามีส่วนลูกตาลก็เคลิ้มกับความดีความหล่อของชัยจนลืมเช่นกันว่าตัวเองรับจ้างทำอะไร กว่าจะได้เวลาบินกลับเราไปเที่ยวผับกันไหมคะชัย เอาสิผมเองก็อยากดื่มเหมือนกันแหละไม่ได้ดื่มมาตั้งนานแล้ว ทั้งคู่ไปดื่มไปเที่ยวกันจนเมาไม้ขากลับเขาไปส่งเธอที่ห้องแต่ลูกตาลกลับมองเขาด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป เข้าไปที่ห้องของตาลไหม ไปทำไมอ่ะ ก็เหงาอ่ะตาลอยากมีเพื่อนคุยคุยกันจนถึงเช้าเลยก็ยิ่งดีนะ แต่พรุ่งนี้เรามีบินแต่เช้านะ เราว่าแยกย้ายกันกลับไปพักผ่อนดีกว่า ไม่เอานะไปพักผ่อนพักผ่อนเมื่อไหร่ก็ได้นะ เข้ามาที่ห้องตาลหน่อยตาลเหงาตาลเบื่อไม่อยากอยู่คนเดียว หญิงสาวดันตัวเขาเข้ามาในห้องแล้วตรงเข้ามานัวเนีย อย่าลูกตาลอย่า ลูกตาลชอบชัยนะ ชัยรู้หรือเปล่า ว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี้ยสายตาที่ลูกตาลมองชัยมันไม่เหมือนเดิม เฮ้ยแต่เรามีแฟนแล้วนะลูกตาลแล้วเราก็บอกเธอแล้วด้วย เรารู้จักแฟนเธอดีเรารู้จักมนมาตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้ว เฮ้ย นี่ลูกตาลเป็นเพื่อนมนเหรอเนี่ย ใช่แล้วมนเขาก็ใช้ให้เรามาลองใจชัยอ่ะ อะไรนะ แต่เราผิดเอง เราผิดเองที่มาหลงรักชัยเองเราทนไม่ไหวแล้วเราไม่อยากเก็บความรู้สึกของเราไว้อีกแล้วอ่ะชัย เออ เรารักชัยนะอยู่กับเราอยู่กับเราทั้งคืนเราสัญญาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับมน นี่เป็นการลองใจหรือเปล่าเนี่ยไม่ไม่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมนเลยตาลอยากทำแบบนี้จริงๆตาลชอบชัยนะมากกว่าชอบด้วยจะเรียกว่ารักก็ได้หลายเดือนที่เราไปไหนด้วยกันซื้อของด้วยกันกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันบินด้วยกันตลอดมันทำให้ตาลหวั่นไหวและตอนนี้ตาลก็ขอสารภาพว่าตาลชอบชัยจริงๆไม่อ่ะเราไม่อยากนอกใจมน แต่มนเขาทำแบบนี้ก็เหมือนกับไม่ไว้ใจชัยนะ ใช่ไงเราถึงไม่อยากทำลายความไว้ใจของมน ก็ลูกตาลกำลังสัญญาอยู่นี่ไงว่าจะไม่บอกมน หญิงสาวถอยออกมาถอดเสื้อผ้าตัวเองออกจนเหลือแต่ร่างกายเปลือยเปล่าชายหนุ่มกลืนน้ำลายเพราะผู้หญิงตรงหน้าสวยและรูปร่างดีเกินกว่าที่เขาจะทนยืนเฉยอยู่ได้ เกินกว่าที่เขาจะทนยืนเฉยอยู่ได้ เรารักชัยนะยิ่งได้อยู่ด้วยกัน เราก็ยิ่งรักเราไม่ต้องการอะไรเลยเราจะอยู่ในที่ของเราจะไม่ไปวุ่นวายกับมนนะ ชายหนุ่มลังเลแต่สุดท้ายก็ไม่อาจต้านทานความต้องการของร่างกายได้เพราะสามเดือนที่สนิทสนมกับลูกตาลเขาก็แอบหวั่นไหวไปกับเธอ เพียงแต่ต้องยับยั้งชั่งใจเอาไว้เท่านั้น ทั้งคู่ตรงเข้าหากันนัวเนียกันและจบลงที่เตียง เรารักชัยมากนะ เราเองก็เออ ก็อะไร ก็ชอบลูกตาล จริงเหรอ ใช่แต่เราไม่อยากเลิกกับมนเพราะว่ามนเขาก็ช่วยเหลือเรามาตลอดเราไม่อยากนอกใจไม่อยากทำให้มนเสียใจ รักเขามากเลยเหรอ ก็รักเพราะมนเขาช่วยเหลือเราทุกอย่างที่เราเรียนจบมหาวิทยาลัยได้ก็เพราะมนช่วย ถ้าไม่มีเขาเราก็คงไม่มีวันนี้ รักเพราะเขาเป็นมนหรือรักเพราะเขามีเงินกันแน่ จะว่าไปมันก็ทั้งสองอย่าง มนเขาสวยรวย สมบัติของเขาถ้าเป็นของเราก็คงจะดีนะชัย มนเขาทั้งสวยทั้งรวยสมบัติพัสถานของเขาก็มีมากมาย ใช่ มนเขาสวยแล้วก็รวยมาก จนเราไม่คิดว่าเขาจะมาเลือกผู้ชายธรรมดาอย่างเราถ้าเราได้เป็นเจ้าของสมบัติของมนก็คงจะดีนะชัย หมายความว่ายังไงอ่ะเปล่าเปล่า ลูกตาลก็พูดไปแบบนั้นเองแหละไม่มีอะไรอย่าคิดมาก หญิงสาวส่งยิ้มให้เขาแล้วตรงเข้ากอดจูบ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มีอะไรกันมาเรื่อยๆโดยที่นฤมลไม่เคยรู้และไม่เคยระแคะระคาย เป็นยังไงบ้างจ๊ะลูกตาล สามีของฉันออกนอกลู่นอกทางบ้างหรือเปล่า ไม่เลยจ้ะสามีของเธอโคตรจะดีจนฉันไม่รู้จะอิจฉาเธอยังไงดีแล้วผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ผู้หญิงนัวเนียข้างตัวก็ไม่สนใจเลยสักนิด ขอบใจนะฉันสบายใจขึ้นมากเลยละจ้ะ นฤมลฟังแล้วก็สบายใจคราวนี้จึงทั้งรักทั้งหลงสามีจนวันเกิดเขาเธอก็ซื้อรถหรูให้เขาคันหนึ่ง โห มนทำไมซื้อให้ราคาแพงแบบนี้ล่ะรถคันนี้ราคาตั้งสิบล้านนะ สามีคนเดียวทำไมมนจะซื้อให้ไม่ได้ล่ะ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะมนไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้ขี่รถยี่ห้อนี้เนี่ย ชายหนุ่มหอมแก้มเธอไปฟอดใหญ่ ขอตัวเอารถออกไปลองเธอไปด้วยไม่ได้เพราะติดประชุมสำคัญชายหนุ่มขับรถไปจอดหน้าบ้านของลูกตาลที่เขาเป็นคนเช่าเอาไว้ให้ โอ้โห คันนี้มันสิบกว่าล้านเลยนะ นี่ยายมนกล้าซื้อรถราคาขนาดนี้ให้เลยเหรอ ใช่ไปลองขับกันไหมล่ะมันนิ่มมากแล้วก็กว้างใหญ่ แอร์โคตรจะเย็นเลย ได้เลยได้เลย โอ้โห ลูกตาลเองก็ไม่คิดว่าจะมีวาสนาได้นั่งรถแบบนี้เลยนะ ลูกตาลไปลองรถกับชัย ลองกันนานจนมืดค่ำและเพราะอารมณ์เปลี่ยวทั้งคู่จึงมีอะไรกันในรถคันนั้นโดยที่นฤมลไม่เคยรู้เลยว่าสามีกับเพื่อนรักมีอะไรกันในรถที่เธอเพิ่งควักกระเป๋าซื้อให้ ลูกตาลเองก็คิดว่าจะอยู่แต่ที่ทางของตัวเองแต่วันหนึ่งเธอกลับท้องขึ้นมา ใช่ เราท้อง อะไรนะ ท้องอย่างนั้นเหรอลูกตาล ใช่เราก็ว่าเราป้องกันดีแล้วนะทำไมลูกถึงมาเกิดก็ไม่รู้แสดงว่าเขาอยากมาเกิดกับเรามากเลยนะชัย เอาอย่างไงดีล่ะ เราไม่กล้าหย่ากับมนหรอกนะ ลำพังเงินเดือนเราก็แค่ไม่กี่หมื่นแทบจะไม่พอใช้ด้วยซ้ำไปอ่ะ เราเองก็ไม่ได้อยากท้องไม่คิดว่าตัวเองจะท้องขึ้นมาด้วยซ้ำแล้วนี่จะทำงานยังไงก็ไม่รู้อ่ะโอ๊ย กลุ้มใจจังเลยอ่ะและที่สำคัญลูกตาลไม่อยากให้ลูกไม่มีพ่อด้วยอ่ะ แต่เราแต่งงานแล้วนะ จะให้เรามาแต่งงานรับผิดชอบลูกตาลอีกก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีมนล่ะ อะไรนะ กำจัดมนกันดีไหม คนรวยระดับนั้นก็ต้องทำประกันเอาไว้หลายร้อยล้านน่ะถ้าเขาตายเราก็จะได้สมบัติทุกอย่างลูกของเราก็จะได้สบายนะ แต่ว่า ลูกตาลไม่ได้อยากทำแบบนี้นะชัยแต่อย่าลืมสิว่าตอนนี้เรามีลูกแล้ว นี่ชัยจะปล่อยให้ลูกของเราลำบากเหรอลูกที่เกิดจากความรักของเรานะชัย คิดดูให้ดีๆสิเราเคยเกิดมาจนเคยเกิดมาลำบากเราก็ต้องรู้ว่าความจนมันน่ากลัว ตาลไม่อยากให้ลูกเรามีสภาพเหมือนเราตอนเด็กๆแต่มันทำให้เราติดคุกได้เลยนะลูกตาล เราก็อยากให้ใครจับได้สิแผนการในโลกนี้มีมากมาย ทำยังไงล่ะถึงจะไม่ถูกจับได้ มีวิธีฆ่าแบบเนียนๆเยอะแยะไป แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันวางแผนร้ายตัดสายเบรกรถคันใหม่ของนฤมล ชายหนุ่มโทรเข้ามาหาภรรยาในเช้าวันหนึ่งมนจ๊ะผมลืมเอกสารเอาไว้ที่ห้องอ่ะช่วยเอามาให้ผมที่สนามบินหน่อยได้หรือเปล่าผมต้องบินเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ ลืมอะไรล่ะคะ เอกสารสำคัญมากไม่อย่างนั้นผมก็บินไม่ได้ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวมนจะไปให้นะคะ นฤมลรีบขับรถออกไปและอยู่ๆรถก็เกิดอุบัติเหตุจนไฟไหม้ลุกท่วมรถ หญิงสาวเสียชีวิตทันที งานศพของนฤมลทุกคนเศร้าเสียใจคนที่ร้องไห้หนักสุดมากกว่าใครก็คงจะเป็นชัยสามีของเธอ เสียใจด้วยนะครับคุณชัย เสียใจด้วยนะคะคุณชัย ขอบคุณมากเลยครับผมพูดอะไรไม่ออกเลยไม่คิดว่ามนจะจากไปเร็วขนาดนี้ ชายหนุ่มร้องไห้เสียใจอยู่ตลอดเวลาหลังงานศพเสร็จแล้ว ลูกตาลเองก็มาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยหญิงสาวดึงตัวชัยออกมาอีกมุมที่ไกลลับตาคน ชัยได้ดูเรื่องประกันไหมว่ามนทำประกันไว้เท่าไหร่ สองร้อยล้านโอ้โหสองร้อยล้าน เรากับลูกก็จะสบายไปแล้วนะชัย แต่ฉันก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดีอ่ะ อยู่กันมาตั้งหลายปี แล้วฉันเป็นคนฆ่ามนด้วยมือของฉันเองอ่ะ ตาลก็เหมือนกันตาลก็รู้สึกผิดแต่เพื่อลูกเราต้องทำ นฤมลก็ดีกับตาลมาตลอดให้เงินเราใช้ขออะไรเขาก็ให้ตาลก็ไม่ได้อยากจะฆ่ามนแต่เรามีลูกนะลูกเราจะได้สบายนะจ๊ะอย่าคิดมาก ทั้งคู่พูดคุยกันโดยไม่รู้ว่าเสียงของตัวเองดังก้องสะท้อนไปทั่วงานทุกคนตกใจมากหันมามองทั้งคู่เป็นตาเดียว หลังจากนั้นรถตำรวจก็จอดลงตำรวจลงจากรถพร้อมกับใครคนหนึ่ง มนมน เสียใจเหรอที่ฉันยังไม่ตาย ลูกตาลชัย ทำมาได้ยังไงอ่ะ ฉันไม่ไว้ใจพวกเธอ หลังๆมาทำตัวน่าสงสัยฉันก็เลยติดเครื่องดักฟังเอาไว้และฉันก็รู้ทุกอย่างว่าแกสองคนวางแผนจะฆ่าฉัน มน ผมผิดไปแล้วนะมน อย่าจับผมติดคุกเลยนะผมไม่ได้ตั้งใจทุกอย่างมันเป็นแผนการของนางลูกตาลน่ะ นี่แกอย่ามาโบยให้ฉันคนเดียวนะไอ้ชัย ของแบบนี้ตบมือคนเดียวมันไม่ดังหรอกนะแกก็อยากจะร่วมมือกับฉันเหมือนกันนั่นแหละนะแกยังบอกฉันเลย ว่าแกเบื่อความจืดชืดของนางนฤมลน่ะ มนฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจให้อภัยฉันเถอะนะฉันผิดไปแล้วนะมนนะ คุณตำรวจคะเอาตัวมันสองคนไปเถอะค่ะฉันขี้เกียจฟังคำแก้ตัวเหม็นน้ำลาย ถ้าฉันใจอ่อนให้กับสองคนนี้ก็โง่เต็มที ไม่นะมนมน ผมรักคุณนะมนผมไม่ได้ตั้งใจ มนช่วยฉันด้วยนะมนฉันไม่ได้ตั้งใจนะมนฉันท้องอยู่เธอใจลูกฉันคลอดในคุกไม่ได้นะมน ทั้งคู่ตะโกนโหวกเวกโวยวายแต่ก็โดนตำรวจดันตัวให้ขึ้นไปในรถจนได้ นฤมลถอนหายใจมองรูปถ่ายขาวดำของตัวเองในงานศพ แล้วเธอก็เดินไปประกาศกับคนทั่วงาน ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมงานศพของฉัน ไม่มีอะไรทั้งนั้นล่ะค่ะ ฉันยังไม่ตาย ยังสุขสบายดี ขอให้ทุกคนกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ